สวัสดีนะครับนักเรียนทุกคนเนื้อหาคณิตศาสตร์ที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้เนี่ยจะอยู่ในบทที่ชื่อว่าเรขาคณิตวิเคราะห์นั่นเองนะครับในส่วนของเนื้อหาเรขาคณิตวิเคราะห์เนี่ยจะเป็นเนื้อหาในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่4นะครับเนื้อหาในบทนี้เนี่ย วัตถุประสงค์ของการเรียนนะครับพอเราเรียนบทนี้เสร็จแล้วนะพอเราเรียนบทนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราจะต้องมีความรู้นะครับในเรื่องราวเกี่ยวกับการหาระยะห่างระหว่างจุด2จุดนะครับความรู้เกี่ยวกับเส้นตั้งฉากความรู้เกี่ยวกับเส้นขนานครับรวมไปถึงนำความรู้ต่างๆที่เราได้เนี่ยมาประยุกต์ใช้ในการแก้โจทย์ปัญหาต่างๆนะครับพอถึงตรงนี้นะครับเรารู้ว่าเรื่องราวคร่าวๆนะครับในบทนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพวกจุดนะครับระยะห่างระหว่างจุดแล้วก็พวกเส้นตรงต่างๆนะครับมาดูว่าในเนื้อหาบทนี้เราต้องเรียนอะไรกันบ้างนะครับเนื้อหาบทนี้จะประกอบไปด้วยสิ่งที่เราต้องเรียนนะครับเราจะเรียนเรื่องราวเกี่ยวกับระยะห่างระหว่างจุด2จุดนะครับว่าจะหายังไงนะครับถ้าเขามีจุด2จุดมาให้เราจะหาระยะห่างยังไงนะครับจุดกึ่งกลางของส่วนของเส้นตรงนะครับมาหลังจากนั้นครับจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความชันของเส้นตรงเส้นขนานแล้วก็เส้นตั้งฉากครับ ความสัมพันธ์ของกราฟเส้นตรงนะครับแล้วก็สุดท้ายครับจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับระยะห่างระหว่างเส้นตรงกับจุดครับแล้วก็ระยะห่างระหว่างเส้นตรงกับเส้นตรงนั่นเองนะครับทีนี้ครับมาเข้าสู่เรื่องแรกเลยที่เราจะเรียนกันนะครับเรื่องแรกนะครับที่เราจะเรียนกันในวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับระยะห่างระหว่างจุด2จุดนะครับ ให้นักเรียนทุกคนนะครับเดี๋ยวนักเรียนดูรูปประกอบทางซ้ายมือไปด้วยกันนะครับดูรูปประกอบซ้ายมือไปด้วยกันจะเห็นได้ว่านะครับ รูปนี้เนี่ยเขามีจุดมาให้2จุดเป็นจุดสีดำ2จุดนะครับระยะห่างระหว่าง2จุดนี้นะครับก็คือเส้นสีแดงนี้นะครับเส้นตรงสีแดงนี้จะเป็นระยะห่างระหว่างจุดทั้งสอง ความยาวของเส้นตรงสีแดงนี้นะครับความยาวของเส้นตรงสีแดงนี้ก็คือระยะห่างระหว่างจุดทั้งสองนั่นเองนะครับจะหาจากสูตรนี้ครับสูตรของเราก็คือ square root นะครับ root x 1ลบ x 2ทั้งหมดกำลัง2บวกกับ y 1ลบ y 2ทั้งหมดกำลัง2นะครับทีนี้มาดูว่า x 1 x 2เนี่ยในสูตรเนี่ยมันคืออะไรนะครับ y 1 y 2ในสูตรมันคืออะไรนะ x 1คืออะไรครับ x 1คืออะไร x 1ก็คือตัว x นะครับหรือว่าคู่อันดับตัวหน้านะครับตัวหน้าของคู่อันดับของจุดที่1นะครับ x 2ครับ x 2ก็คือตัว x ตัวนี้นะครับหรือว่าตัวหน้าของคู่อันดับจุดที่2นะครับ y 1ครับ y 1คือตัวนี้ครับคือตัว y ของคู่อันดับในจุดที่1นะครับแล้วก็ y 2ครับก็คือตัว y ของคู่อันดับในจุดที่2นะครับเดี๋ยวถ้ายังนึกไม่ออกเนี่ยเดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ดูนะครับจะได้เห็นภาพมากขึ้นว่าเวลาไปใช้งานเนี่ยเอาไปคำนวณมันคำนวณยังไงนะครับทีนี้หลายๆคนมองไปที่รูปนะครับ สูตรนี้ครับที่มามันคืออะไรนะครับจริงๆมันมาจากพีทาโกรัสนั่นแหละนะครับมันมาจากสามเหลี่ยมของพีทาโกรัสนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าเราวาดรูปต่อตรงนี้ มันจะได้สามเหลี่ยมมุมฉากครับ มันจะได้รูปสามเหลี่ยมมุมฉากขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นที่มาของสูตรนี้จริงๆเนี่ยมันมาจากพีทาโกรัสนะครับมันมาจากพีทาโกรัส ทีนี้เนี่ยเราลองมาดูตัวอย่างเพิ่มเติมกันครับเราจะได้ใช้งานได้เป็นนะครับว่า สูตรนี้ตอนนี้เรารู้สูตรแล้วเวลามีโจทย์มาเนี่ยเราใช้สูตรนี้ในการแก้ปัญหายังไงนะครับยกตัวอย่างเช่นครับเรื่องแรกที่เราจะเรียนกันนะครับในวันนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับระยะห่างระหว่างจุด2จุดนะครับทีนี้มาลองดูโจทย์ของระยะห่างระหว่างจุด2จุดกันนะครับ ระยะห่างระหว่างจุด2จุดสูตรคือสูตรนี้นะครับเมื่อสักครู่ได้ให้ไปแล้วนะครับสูตรของเราก็คือ root x 1ลบ x 2ทั้งหมดยกกำลัง2บวกกับ y 1ลบ y 2ทั้งหมดกำลัง2นะครับมาดูว่าอะไรคือ x 1นะครับอะไรคือ x 1อะไรคือ x 2นะครับตัวอย่างนี้เนี่ยนะครับเราจะให้จุด B ของเราเนี่ยให้จุด B ของเราเนี่ย เป็น x 1นะครับนี่คือ x 1ครับ1นี่คือจุดที่1นะครับจุดที่1ของเราข้อนี้คือตัว B นะครับ1ของเราข้อนี้คือตัว B เพราะฉะนั้นครับ y 1ของเราก็ต้องเป็นลบ2ด้วย นะครับ y 1ของเราก็ต้องเป็นลบ2ด้วย ทีนี้ครับมาดูต่อครับ x 2ของเราครับ x 2ของเราข้อนี้ก็ต้องเป็น x นะครับของจุดนี้ของจุดที่2นะครับเป็น x ของจุดที่2ก็คือใช้เป็นเลขลบ5นั่นเอง ใช้เป็นเลขลบ5ครับ แล้วก็ y 2ของเราครับ y 2ของเราก็คือ y ของจุดที่2นะครับก็คือเลขลบ2นั่นเอง นะครับที่เหลือนะครับก็นำคู่อันดับเหล่านี้นะครับนำตัวเลขเหล่านี้เนี่ยมาแทนค่าลงในสูตรนะครับมาแทนค่าลงในสูตรนะครับ x 1คือลบ2นะครับ x 1คือลบ2นะครับ x 2คือลบ5นะครับ x 2คือลบ5นะครับ ลบ2ลบกับลบนะครับ ลบ2นะครับลบกับลบมันจะกลายเป็นบวกนะครับลบ2บวกกับ5ได้ออกมาเป็นเลข3นะครับ3ยกกำลัง2เป็น9นะครับถัดมาครับมาดูตัว y บ้างนะครับ y 1คือลบ2นะครับy 1ตรงนี้คือลบ2นะครับแล้วก็ y 2ของเราก็คือลบ2เหมือนกัน ลบ2นะครับลบกับลบเป็นบวกนะครับลบกับลบเป็นบวกลบ2บวกกับ2นะครับได้เลข0 0ยกกำลัง2ก็ได้0อยู่ดี9บวกกับ0นะครับเป็น9ถอดรูทได้3ดังนั้นเนี่ยระยะห่างระหว่างจุด AB นะครับระยะห่างระหว่างจุด AB ก็คือตอบ3หน่วยนั่นเองนะครับมาดูอีกสักหนึ่งตัวอย่างครับอาจจะได้เห็นภาพมากขึ้นนะครับมาดูอีกสักหนึ่งตัวอย่าง เผื่อจะได้เห็นภาพมากขึ้น เขาบอกว่าให้หาระยะห่างครับ ให้หาระยะห่างระหว่างจุด28นะครับแล้วก็ลบ2กับ2ครับเหมือนเดิมเลยนะครับข้อนี้เนี่ยพอเป็นระยะห่างระหว่างจุดเราก็ใช้สูตรเดิมนะครับสูตรของเราก็คือ root x 1ลบ x 2ทั้งหมดกำลัง2บวกกับ y 1ลบ y 2ทั้งหมดกำลัง2นะครับใช้สูตรเดิมเลยนะครับเราก็ให้ ตัวนี้นะครับ x 1ของเราก็คือ x ของจุดที่1นะครับ x 1ก็คือ x ของจุดที่1นะครับ y 1ครับ y 1ก็คือ y ของจุดที่1นะครับ y 1ก็คือ y ของจุดที่1ดังนั้นครับ x 1ของเราก็คือเลขลบ2นะครับ y 1ของเราก็คือเลขลบ2นั่นเอง มาดู x 2ครับ x 2ก็คือตัว x ของจุดที่2นะครับเพราะฉะนั้นครับ x 2ของเราก็ต้องเป็นเลข2ครับ y 2ของเราครับ y 2ของเราก็คือเลข8นะครับ y 2ของเราก็คือเลข8นะครับคิดเลขออกมาครับลบ2ลบกับ2ได้ลบ4ลบ4ไปยกกำลัง2เป็น16นะครับลบ2ลบกับ8ได้ลบ10ลบ10ยกกำลัง2ได้100 16บวกกับ100ได้116ครับ116เนี่ยถอดรูทออกมาให้สวยๆนะครับจะตอบเป็น2รูท29ดังนั้นระยะห่างระหว่างจุด CD นะครับก็คือตอบ2รูท29นั่นเองนะครับทีนี้นะครับน้องๆหลายคนนะครับนักเรียนหลายคนกำลังสงสัยนะครับ คุณครูครับ ข้อนี้เนี่ยนะครับกับข้อที่แล้วด้วยนะครับทั้งสองข้อเลยครับถ้าเกิดว่านะ ผมไม่ทำแบบคุณครูนะครับผมจะให้ตรงนี้ ผมจะให้ x 1นะครับผมจะให้ x 1เป็นเลข2นะครับแล้วผมจะให้ x 2ของผมเนี่ยผมจะให้ x 2เป็นลบ2แบบนี้ได้ไหม นะครับเป็นแบบนี้ได้ไหมสลับกันนะครับสลับกับที่คุณครูทำเนี่ยได้ไหม ผมจะให้ y 1ของผมเนี่ยเป็นเลข8แล้วผมจะให้ y 2ของผมเนี่ยนะครับผมจะให้ y 2ของผมเนี่ยเป็นเลขลบ2ผมจะทำแบบนี้ได้ไหมคือทำสลับกับคุณครูครับ ตัวจุดที่1กับจุดที่1กับจุดที่2เนี่ยผมทำสลับกับคุณครูได้ไหมคำตอบคือได้นะครับได้เหมือนกันสุดท้ายคำตอบจะเท่ากันนะครับนักเรียนไปลองทำดูนะครับ C กับ D เนี่ยนะครับนักเรียนจะให้ใครเป็นตัวจุดที่1ก็ได้ นักเรียนจะให้ใครเป็นจุดที่2ก็ได้ได้เหมือนกันนะครับได้เหมือนกันคำตอบสุดท้ายจะออกมาเท่ากันนะครับ มาดูโจทย์ข้อที่2นะครับจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับระยะระหว่างจุด2จุดนั่นเองแต่ข้อนี้ต้องคิด2ชั้นนะครับเขาบอกว่า กำหนดให้ครับระยะห่างระหว่างจุด A นะครับคือคู่อันดับ4 2แล้วก็ B คือคู่อันดับ6 3นะครับมันเท่ากับระยะระหว่างจุด C คือ3 2แล้วก็ D คือ 4y นะครับ อ่านโจทย์ออกมาปุ๊บเราจะเห็นได้ว่าเขามีจุดให้4จุดจริงไหม เขาบอกว่าระยะระหว่างจุด A นะครับ ระยะระหว่างจุด A กับจุด B เนี่ยนะครับมันเท่ากับระยะระหว่างจุด C กับจุด D เวลาเราเจอโจทย์แบบนี้นะครับเราก็อันดับแรกครับเราก็หาระยะระหว่างจุด A กับ B ออกมาก่อนนะครับหาระยะระหว่างจุด A กับ B ออกมาก่อนแล้วเราก็หาระยะระหว่างจุด C กับ D ออกมานะครับเราก็หาระยะระหว่างจุด C กับ D ออกมาแล้วก็จับมันทำไมกันครับจับมันเท่ากัน เพราะโจทย์บอกว่าระยะระหว่าง AB อ่ะกับระยะระหว่าง CD อ่ะมันเท่ากันนะครับเราก็หา AB มาครั้งหนึ่งหา CD มาครั้งหนึ่งเราค่อยจับมันเท่ากันนั่นเองนะครับอันดับแรกครับก็มาหาระยะระหว่าง AB นะครับมาหาระยะระหว่างจุด AB ก็ใช้สูตรเดิมเลยนะครับ root x 1ลบ x 2นะครับบวกกับ root x 1ลบ x 2ทั้งหมดกำลัง2นะครับบวกกับ y 1ลบ y 2ทั้งหมดกำลัง2 x 1ก็คือ x ครับของตัวที่1นะครับของจุดที่ 1 ของเราเป็นเลข6ครับเราใช้จุด B นะครับใช้จุด B เป็นจุดที่ 1 x 2นะครับก็คือ x ของจุดที่2ครับก็คือเลข4มาดูตัว y บ้างครับ y 1ครับก็คือ y ของจุดที่ 1 ก็คือเลข3นะครับ y 2นะครับ y 2ก็คือ y ครับของจุดที่ 2 คือเลข2นะครับคำนวณออกมานะครับจะได้ระยะระหว่าง AB ก็คือ root 5ถ้าเรารู้ว่าระยะระหว่าง AB คือ root 5เนี่ยระยะระหว่าง CD นะครับระยะระหว่าง CD ก็ต้องเป็น root 5ด้วยเพราะโจทย์บอกว่ามันทำไมกันครับมันเท่ากันนั่นเอง นะครับเราก็จะได้แล้วระยะระหว่าง CD คือ root 5ด้วย ทีนี้ก็มาหาระยะระหว่าง CD กันครับมาหาระยะระหว่าง CD กันเป็นเรื่องของ ระยะระหว่างจุดจริงไหมเราก็ใช้สูตรเดิมเลยนะครับระยะระหว่างจุดเราก็ใช้สูตรเดิมเลยนะครับ x 1ของเราก็คือลบ4เลข x 1ของเราคือเลข4ครับ x 2ของเราคือเลข3 y 1ของเราคือตัว y ครับ y 2ของเราคือเลข2นะครับ ให้นักเรียนสังเกตแบบนี้นะครับจะสังเกตได้ว่า ทั้งฝั่งซ้าย และฝั่งขวาเนี่ย มันอยู่ในรูททั้งคู่ นะครับมันอยู่ในรูททั้งคู่ถ้าเราแก้สมการที่ทั้งสองฝั่งมันติดรูททั้งคู่เนี่ยเราก็ยกกำลังสองทั้งสองข้างนะครับเราใช้การยกกำลังสองทั้งสองข้างก็ได้เพื่อให้ตัวติดรูทเนี่ยมันหายไปนะครับเราก็จะได้เป็น5เท่ากับ1นะครับบวกกับ y กำลังสองลบ 4y บวก4นะครับ1บวกกับ4ได้5นะครับแก้สมการเราย้ายข้างไปนะครับ5เราย้ายข้างไปก็จะหมดนะครับเป็นเลข0ได้เป็น y กำลังสองลบ 4y ครับใช้การดึงตัวร่วมนะครับตรงนี้เราใช้การดึงตัวร่วมออกมาเราดึงตัว y ออกมาครับก็จะเป็น y คูณกับวงเล็บเปิดนะครับ y ลบ4นะครับสุดท้ายครับ y ของเราก็จะมี2คำตอบนะครับก็คือเป็นตอบได้ทั้งเลข0แล้วก็เลข4นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบของเราครับก็คือตอบว่า y เนี่ยมี2คำตอบนะครับ y เป็นได้ทั้งเลข0แล้วก็เลข4ครับผมนี่ก็คือตัวอย่างข้อที่2เรื่องราวถัดมาครับที่เราจะเรียนครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับจุดกึ่งกลางจุดกึ่งกลางนี่ง่ายมากเลยครับ จุดกึ่งกลางระหว่างจุด2จุดนะครับจุดกึ่งกลางก็คือจุดที่อยู่ตรงกลางนะครับของจุด2จุดนั่นเองนะครับจุดกึ่งกลางก็คือจุดที่อยู่ตรงกลางระหว่างจุด2จุดนั่นเอง การหาจุดกึ่งกลางนี่ง่ายมากเลยครับก็คือนำ x 1กับ x 2นะครับมาบวกกันนะครับดูตามสูตรเลยนะครับจุดกึ่งกลางของเราครับ เรานำ x 1กับ x 2มาบวกกันแล้วก็หารด้วย2นะครับจุดกึ่งกลางเหมือนแบ่งครึ่งนะครับแบ่งครึ่งก็คือหาร2นะเช่นเดียวกันครับนำ y 1กับ y 2ครับมาบวกกันแล้วก็หาร2นั่นเองนะครับนี่คือวิธีการหาจุดกึ่งกลางสรุปแล้วครับจุดกึ่งกลางหาไม่ยากเลยครับ x 1บวก x 2แล้วก็หาร2นะครับ y 1บวก y 2แล้วก็หาร2นั่นเอง มาดูตัวอย่างกันครับ มาดูโจทย์ข้อที่3นะครับเขาบอกให้วงกลมของเราครับมีจุดลบ3กับลบ1นะครับคือจุดสีแดงจุดนี้แล้วก็จุด35คือจุดสีน้ำเงินนะครับจุดนี้เป็นจุดปลายของเส้นผ่านศูนย์กลางก็คือเส้นสีแดงของเรานะครับให้หาจุดศูนย์กลางแล้วก็พื้นที่วงกลมอันดับแรกนะครับเราหา จุดศูนย์กลางก่อนนะครับจุดศูนย์กลางของเราหาจากอะไรครับจุดศูนย์กลางของเราเนี่ยก็คือถ้าเราดูตามรูปเราจะเห็นได้ว่าจุดศูนย์กลางของเราเนี่ยมันคือจุดกึ่งกลางของจุดปลายเส้นผ่านศูนย์กลางอีกทีนึงนะครับจุดศูนย์กลางนะครับจุดสีเขียวเนี่ยมันคือจุดที่อยู่เป็นจุดกึ่งกลางนะครับของจุดปลายเส้นผ่านศูนย์กลางทั้งสอง นะครับวิธีการหาจุดกึ่งกลางครับก็คือหาจากสูตรเมื่อสักครู่เลยนะครับก็คือเอา x 1บวกกับ x 2นะครับก็เลยได้เป็นลบ3บวกกับ3นะครับแล้วก็หาร2ออกมา ลบ3บวก3ครับเป็น0 0หาร2ก็ได้0เอา y 1นะครับเราหาจุดกึ่งกลางนะครับแล้วก็เอา y 1บวกกับ y 2นะครับเป็นลบ1บวกกับ5นะครับลบ1บวกกับ5ได้4นะครับหาจุดกึ่งกลางก็คือหาร2นะครับ4หาร2ก็เลยได้2ตอนนี้เราทราบแล้วว่าจุดศูนย์กลางของเราอยู่ที่คู่อันดับ0 2นั่นเอง นะครับตอนนี้เราทราบแล้วว่าจุดศูนย์กลางอยู่ที่คู่อันดับ0 2นะครับคำตอบแรกเราได้แล้ว นะครับทีนี้เขาให้หาพื้นที่วงกลม ถ้าเราจะหาพื้นที่วงกลมนะครับพื้นที่วงกลมเนี่ย มันหาจากสูตรพื้นที่วงกลมนะครับหาจากสูตรพาย r ยกกำลังสองจริงไหม ถ้าจะหาพื้นที่วงกลมได้เราต้องรู้ความยาวรัศมี ความยาวรัศมีเนี่ยมันคือระยะระหว่างจุดนะครับมันคือระยะระหว่างจุดศูนย์กลาง ไปที่จุดปลายของเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับอีกทีนึง ความยาวรัศมีครับมันก็คือจากจุดศูนย์กลางนะครับจากจุดศูนย์กลางของเราไปที่จุดปลายเส้นผ่านศูนย์กลางนั่นเองนะครับตรงนี้คือความยาวรัศมีจะใช้ระยะระหว่างจุด02ไปยังจุด35นะครับหรือว่าจะใช้ ระยะระหว่างจุด02ไปที่จุดลบ3กับลบ1ก็ได้นะครับได้ทั้งคู่เลยนะครับตรงไหนก็ได้นะครับทีนี้ครับมาหาความยาวรัศมีกัน ความยาวรัศมีของเราอะครับเมื่อสักครู่เราบอกว่านะครับเราหาจากระยะใช่ไหมครับ จากจุดศูนย์กลางนะครับจากจุดศูนย์กลางของเราก็คือ0 2นะครับไปที่เส้นรอบวงนะครับหรือว่าไปที่จุดปลายเส้นผ่านศูนย์กลางก็คือคู่อันดับ3 5นะครับคิดเลขออกมาข้อนี้เราจะได้ความยาวรัศมีนะครับคือรูท18นะครับหรือทำสวยๆก็คือ3รูท2นั่นเอง นะครับพื้นที่วงกลมครับก็ใช้สูตรนี้เลยครับพาย r ยกกำลัง2นะครับก็จะกลายเป็นพายครับคูณกับรูท18ยกกำลัง2นะครับอย่าลืมนะครับรัศมีของเรานะครับรัศมีของเราข้อนี้คือรูท18นะครับ r ของเราก็คือรูท18นั่นเอง นะครับที่เหลือก็เป็นเรื่องของการคิดเลขนะครับแล้วก็คำนวณออกมาก็จะได้ว่าพื้นที่วงกลมของเราคือ18พายนะครับหรือว่าถ้าทำเป็นเศษส่วนก็คือตอบ396ส่วน7นะครับตารางหน่วยนั่นเองนะครับนี่คือตัวอย่างข้อที่3ครับ เรื่องราวถัดมาครับเป็นเรื่องของจุดแบ่งเส้นตรงเมื่อสักครู่ครับจุดกึ่งกลางเนี่ยมันคือการแบ่งที่อยู่ตรงกลางพอดีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าจุดที่มันแบ่งเนี่ยนะครับมันไม่ได้อยู่ตรงกลางพอดีครับสมมุติว่าแบ่งออกมาแล้วเป็นอัตราส่วน m ต่อ n นะครับดูรูปนะครับดูรูปทางขวามือประกอบนะครับ ถ้าแบ่งแล้วเนี่ยนะครับจุดสีน้ำเงินเนี่ยมันแบ่งระยะระหว่างจุด x1 y1 กับจุด x2 y2 เนี่ยมันไม่ได้อยู่ตรงกลางพอดี นะครับมันไม่ได้แบ่งให้อยู่ตรงกลางพอดีแบ่งออกมาเป็นอัตราส่วน m ต่อ n นะครับเราจะหาอย่างนี้ครับจุดแบ่งภายในนะครับให้ได้อัตราส่วนเป็น m ต่อ n เนี่ยเวลาหาจะหาจาก mx2 บวกกับ nx1 นะครับส่วนด้วย m บวก n คูณกับ my2 นะครับบวกกับ ny1 ส่วนด้วย m บวก n ทีนี้ครับถ้าเราดูจากสูตรนะครับสูตรนี้มันดูจำยากนะครับสูตรมันดูจำยากมันมีเทคนิคการจำอย่างหนึ่งนะครับให้นักเรียนลองดูตามนะครับนักเรียนลองดูตามกันนะครับวิธีการจำนะครับเราจะจำแบบนี้ m เนี่ยนะครับให้คล้ายๆคูณไขว้นะครับให้คล้ายๆโยงไขว้ๆนะครับ m เนี่ยไปอยู่กับ x 2นะครับกลายเป็น mx 2ตรงนี้นะครับ ตัว n นะครับใช้เป็นเส้นสีชมพูนะกันนะครับตัว n ให้โยงมาอยู่ตรงนี้ นะครับ n เลยกลายไปคูณกับ x 1กลายเป็น n x 1แล้วก็เป็น m กับ n บวกกันนะครับ m กับ n บวกกัน ทีนี้ดูอันนี้ครับ m ไปคูณกับ y 2เลยกลายเป็น my 2 n ไปคูณกับ y 1นะครับเลยกลายเป็น ny 1แล้วก็ส่วนด้วย m บวก n นะครับ สูตรมันอาจจะจำยากนะครับให้เราลองโยงรูปแบบนี้ดูนะครับโยงมาฝั่งตรงข้าม นะครับมันจะเห็นภาพมากขึ้นนะครับแล้วก็จำง่ายขึ้นมาลองดูตัวอย่างโจทย์ครับมาลองดูตัวอย่างโจทย์กัน เขาบอกว่าครับ ให้หาพิกัดจุด P นะครับซึ่งแบ่งส่วนของเส้นตรงนะครับที่ต่อจุด A คือคู่อันดับ 2 4นะครับอยู่ตรงนี้แล้วก็ B คือคู่อันดับ 9 กับ 12นะครับคือตรงนี้แบ่งมาแล้วเป็นอัตราส่วน3ต่อ2ครับแบ่งออกมาแล้วเป็นอัตราส่วน3ต่อ2นะครับ วิธีนะครับจุดแบ่งภายในนะครับแบ่งออกเป็นอัตราส่วนก็คือใช้สูตรนี้นะครับ mx 2บวกกับ nx 1ส่วนด้วย m บวก n นะครับแล้วก็ my 2บวกกับ ny 1ส่วนด้วย m บวก n วิธีการนะครับให้ใช้โยงแบบนี้จะได้ง่ายขึ้นนะครับอาจจะได้ง่ายขึ้น ก็คือนำ3ไปคูณกับ9นะครับ3ไปคูณกับ9บวกกับใครครับบวกกับ2มาคูณกับ2นะครับบวกกับ2มาคูณกับ2นะครับคิดเลขออกมาจะแล้วก็ส่วนด้วย3ส่วน2นะครับแล้วก็ส่วนด้วย3บวก2นะครับ3บวก2ก็คือ3กับ2นี่บวกกัน นะครับ3บวก2ได้เลข5นะครับข้างบนคิดเลขออกมาได้31แปลว่าตอนนี้คู่อันดับตรงนี้เราได้แล้วว่าเป็น31ส่วน5 โยงไปครับ3ไปคูณกับ12ครับตรงนี้นะครับเป็น36 2ไปคูณกับ4ครับได้8นะครับ36กับ8บวกกันได้44นะครับแล้วก็ส่วนด้วย3บวก2ได้เลข5ครับเพราะฉะนั้นคู่อันดับตรงนี้ก็คือตอบ31ส่วน5แล้วก็44ส่วน5นั่นเองครับ นี่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับจุดแบ่งภายในนะครับที่มันแบ่งออกมาแล้วไม่ได้อยู่กึ่งกลางนะครับแบ่งออกมาแล้วเป็นอัตราส่วนนะครับ ถัดมาครับอยากให้รู้จักกับจุดเซนทรอยด์นะครับก่อนที่จะไปรู้จักจุดเซนทรอยด์เนี่ยให้รู้จักคำคำหนึ่งก่อนก็คือคำว่าเส้นมัธยฐานครับ เส้นมัธยฐานเนี่ยก็คือเส้นที่ลากจากจุดยอดไปยังจุดกึ่งกลางของด้านตรงข้ามเดี๋ยวดูตัวอย่างนะครับเส้นมัธยฐานเนี่ยคือลากจากจุดยอดนะครับขออนุญาตใช้จุดนี้แล้วกันนะครับเป็นเส้นสีเขียวนะครับที่เรากำลังจะลากมาลากจากจุดยอดครับไปที่ด้านตรงข้าม ลากจากจุดยอดไปที่ด้านตรงข้ามลากไปแล้วแบ่งครึ่ง นะครับลากไปแล้วแบ่งครึ่งอันนี้เราจะเรียกว่าเส้นมัธยฐานนะครับคือลากจากจุดยอดไปที่ฝั่งตรงข้ามแล้วแบ่งครึ่ง ลากไปแบ่งครึ่งนะครับไม่จำเป็นต้องตั้งฉากนะขอแค่ลากไปแล้วมันแบ่งครึ่งไม่จำเป็นต้องตั้งฉากนะครับ ทีนี้จุดเซนทรอยด์ครับก็คือจุดที่มันตัดกันของเส้นมัธยฐานทั้ง3นะครับของรูปสามเหลี่ยมนะครับก็คือเส้นมัธยฐานของสามเหลี่ยมเนี่ยมันมี3เส้นนะครับมันมี3เส้นจุดเซนทรอยด์ก็คือจุดที่ทั้ง3เส้นมันมาตัดกันนะครับจุดที่ทั้ง3เส้นมันมาตัดกันเราเรียกว่าจุดเซนทรอยด์นะครับหาได้จากอะไรครับจุดเซนทรอยด์เนี่ยง่ายมากเลยครับก็คือเอาจุดยอดของสามเหลี่ยมเนี่ยนะครับจุดยอดของสามเหลี่ยมเนี่ย นะครับจุดแรกเนี่ย x 1 y 1จุด2 x 2 y 2จุด3 x 3 y 3ใช่ไหมจุดเซนทรอยด์เนี่ยก็คือนำ x แต่ละตัวเนี่ยมาบวกกันจุดเซนทรอยด์นะครับหาจากเอา x แต่ละตัวมาบวกกัน x 1บวก x 2บวก x 3จับบวกกันแล้วหาร3เช่นเดียวกันครับ y ครับนำ y 1 y 2 y 3 y 1 y 2 y 3มาบวกกันแล้วก็หาร3นะครับคำตอบที่ได้นะครับจะเป็นพิกัดของจุดเซนทรอยด์นั่นเอง มาดูตัวอย่างโจทย์ครับเขาบอกว่าให้หาจุดตัดกันครับให้หาจุดตัดของเส้นมัธยฐานของสามเหลี่ยมที่มีจุดยอดอยู่ที่คู่อันดับ30นะครับ7 7แล้วก็ลบ2กับ1นะครับจุดเซนทรอยด์ของเราครับนะครับวิธีการหาจุดเซนทรอยด์ก็คือนำคู่อันดับเนี่ยนะครับ นำคู่อันดับที่เป็นจุดยอดเนี่ยนะครับนำตัว x มาบวกกัน x 1 x 2แล้วก็ x 3นะครับx 1 x 2 x 3ครับบวกกันครับ x 1 x 2 x 3บวกกันครับ3บวก7เป็น10 10กับลบ2บวกกันได้เลข8แล้วก็หาร3ครับได้8ส่วน3มาดูตัว y ครับ ก็คือนำ10 7แล้วก็1ครับมาบวกกัน10บวก7บวก1ครับได้18 18หาร3ออกมาได้6ครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ครับจุดเซนทรอยด์ นะครับหรือว่าจุดตัดของเส้นมัธยฐานก็คือตอบที่คู่อันดับ8ส่วน3กับ6นั่นเองครับนี่คือคำตอบของข้อนี้ครับ เพราะฉะนั้นจุดเซนทรอยหาไม่ยากครับก็คือนำ x มาบวกกันแล้วหาร3นะครับแล้วก็นำ y มาบวกกันแล้วหาร3คำตอบที่ได้จะเป็นจุดเซนทรอยนั่นเอง